สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้งวิเคราะห์บอลก่อนเกม ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันทั้งหมด ห้า คู่ ก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางโกเล้งในการทำคลิปด้วยนะครับ ทางโกเล้งจะวิเคราะห์ก่อนเกม สี่ วันต่อสัปดาห์ สุดสัปดาห์ สอง วัน กลางสัปดาห์ สอง วัน สำหรับใครที่ยังหาที่ลงอยู่ ผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง รวมครบจบทุกความบันเทิงในที่เดียวเลย เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับเราจะไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกคู่นี้จะเตะเวลาทุ่มครึ่งนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด โดยที่ทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้นั้น ตอนนี้อยู่อันดับที่ สอง ของตาราง มี สามสิบสอง คะแนน ส่วนทางทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางมี สิบหก คะแนนครับ เรามาดูที่สถิติการเจอกันของทั้งคู่ สอง นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการกันครับ เป็นทางแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ทั้ง สอง นัด แล้วมาต่อที่ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้กัน ชนะไปได้ เจ็ด นัดครับ เสมอ สอง นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนั้น ชนะไป สอง นัด เสมอ ห้า นัด และแพ้ไปถึง สาม นัดครับ แล้วมาต่อที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมก่อนที่จะลงเตะวันนี้กัน ไปที่เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับ กุนซือเป๊ปกาดิโอลาเพิ่งเปิดรังเอาชนะเชลซีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ในลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานชื่อของคลายวอลเกอร์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรายเดียวเท่านั้นครับ ส่วนทางเควินฟิลิปที่หายเจ็บกลับมาลงเล่นได้ตามปกติ คาดว่าวันนี้เป๊ปน่าจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเบรนาร์โดซิลวา เออร์ลิงฮาแลนด์กับฟิลโฟเดนลงเป็นสามประสานแดนหน้า และใช้เควินเดอะบอย โรดิโก แล้วก็อีคายกุโดกันครับคอยคุมแดนกลาง ส่วนทางทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์ เพิ่งเปิดบ้านแพ้การโดนจุดโทษกับเจลลิงแฮม ห้า ประตูต่อ หก ในลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานชื่อของ ปอนตุส เยเซน อารอน เฮสกี้ คอฟสตอฟเฟอร์ อาเย่ แล้วก็ชิลีกูด แล้วก็ทางของโทมัส สตาโคซานะครับ กลุ่มนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงนี้ คาดว่าวันนี้แฟรงค์น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเบยอง เอมโบโม แล้วก็อีวานโทนี่คู่กับ ลูอิส พอตเตอร์นะครับผมเป็นสามประสานแดนหน้า และใช้เยนเซ่น แฟรงค์ ออนเยกา แล้วก็ทางด้านจอสตาซิฟาคุมแดนกลาง ราคาบอลคู่นี้เปิดมาที่แมนซิตี้ต่อเบรนท์ฟอร์ดที่ราคา สอง ลูกครึ่งนะครับ ทางโกเล้งมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ติดทีมชาติเกือบทั้งทีม มีแค่ฮาแลนด์กับมาเลสที่ไม่ได้ไป วันนี้เป๊ปน่าจะอยากเก็บ สาม แต้ม แต่ก็ต้องระวังไม่ให้นักเตะบาดเจ็บ เชื่อว่าวันนี้น่าจะ play safe ไม่น่าถึง สาม ลูก ขออยู่รองเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับวันนี้ ส่วนคู่ที่ สอง คู่นี้จะเตะกันเวลา สี่ทุ่มลิเวอร์พูลเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตัน โดยที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนั้นตอนนี้อยู่ที่อันดับ แปด ของตารางมี สิบเก้า คะแนน ส่วนทางทีมเยือนครับเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางมี สิบสอง คะแนน เรามาดูที่สถิติการเจอกันของทั้งคู่ สิบ นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการกัน เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ เก้า นัด และเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่ชนะไปได้แค่ หนึ่ง นัดครับเรามาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกัน ชนะไปได้ หก นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สาม นัด ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันนั้น ชนะไปได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไปถึง หก นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเตะกันครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลของเจเกนคล็อปนั้นเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ในการดวลจุดโทษ สาม ประตูต่อ สอง ในช่วงลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะก็จะไม่มีรายงานชื่อของลุยส์ ดิอาร์ต ดิเอโกโชตา แล้วก็อาตูเมโล สามแข้งที่ยังอยู่ระหว่างพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้คล็อปน่าจะวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิเมโน ดาวินนูนเยส เป็นสามประสานในแดนหน้า และใช้ฮาวิเอเลียต ฟาบินโย ติเอโก อาคันตาลา ปักหลักคุมจังหวะในแดนกลาง มาต่อที่ทีมเยือนกันเลยครับเซาท์แฮมป์ตันของกุนซือใหม่ก็คือนาธานโจนเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในการดวลจุดโทษ หก ประตูต่อ ห้า ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการลีกครับนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะก็จะไม่มีรายงานชื่อของวาเลนติโน ลิฟลาเมนโต แล้วก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์ ทางควนลาลิออส สามแนวรุกที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังมีข่าวดีคือจะได้อาเมลเบล่าคอฟชาร์ตที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้นะครับผม คาดว่าวันนี้ทางโจรน่าจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเชียร์อดัมครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า ราคาบอลคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับต่อเซาท์แฮมป์ตันที่ราคาลูกครึ่งควบสอง ทางโกเล้งมองว่าคล็อปโดนแบนในนัดนี้ไม่สามารถคุมเกมข้างสนามได้ ส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นโค้ชใหม่เชื่อว่าบอลเปลี่ยนโค้ชน่ากลัวเสมอครับ นัดนี้ขอกัดฟันอยู่รองเซาท์แฮมป์ตันครับผม ส่วนคู่ที่สามครับ คู่นี้จะเตะกันเวลา สี่ทุ่ม คู่นี้ก็คือเวสต์แฮมเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ โดยที่ทีมเจ้าบ้านเวสต์แฮมนั้นตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า ของตารางมี สิบสี่ คะแนน ส่วนทางทีมเยือนเลสเตอร์นั้นอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางมี สิบสี่ คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ สิบ นัดที่ผ่านมาครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะไป สี่ นัด เสมอกัน สี่ นัด และเป็นทางเลสเตอร์ที่เอาชนะไปได้ สอง นัด เรามาต่อที่ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านเวสต์แฮมกัน ชนะไป ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเยือนเลสเตอร์นั้น ชนะไป ห้า นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด เรามาต่อที่ความพร้อมก่อนเตะของฝั่งเจ้าบ้านกันครับ เวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยครับ จะขาดแค่ทางด้านของแม็กเวลคอนเน่กองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อมที่จะลงเล่น สิบเอ็ด ตัวแรกนัดนี้ ผู้เล่นหลักอย่างลูคัส ปาเตกา เดแคนไลส์ โทมัสชูเชกที่เพิ่งได้พักจากนัดล่าสุดในเกมคาราบาวครับก็คาดว่าจะกลับมาลงตัวจริงอีกครั้ง วันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีลูก้าสกามักกาแล้วก็จอร์ดโบเวนปาเตกาแล้วก็ทาง เบนลาม่านะครับออกเป็นตัวจริงในเกมนี้ส่วนทางทีมเยือนเลสเตอร์ของกุนซือเบเดนโรเจอร์คาดว่าจะไม่มีชื่อของริคาโดปาเรราแล้วก็เจมส์จัสติน ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาครับแล้วก็มีแบ็คซ้ายอย่างไลอันเบอร์ทาน ที่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะจัดทัพในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง น่าจะใช้ชุดเก่งที่ออกไปชนะเอฟเวอร์ตันสองประตูต่อศูนย์ตำแหน่งกองหน้าก็คาดว่าจะเป็น แพทสันดากาแล้วก็ควงคู่กับเจมส์แมดดิสัน ฮาวิบานคอยทำเกมในเกมนี้นะครับ ราคาบอลคู่นี้จะอยู่ที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมต่อเลสเตอร์ที่ราคาปอปอทางโกเล้งมองว่านัดที่แล้วเวสต์แฮมพลาดท่าให้กับคริสตัลพาเลซในบ้านมาเชื่อว่านัดนี้ต้องสามแต้มเท่านั้นไม่ปล่อยให้พลาดเหมือนเกมที่แล้วแน่นัดนี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านเวสต์แฮมสามแต้มมาแน่ครับส่วนคู่ที่สี่จะเตะกันเวลาสี่ทุ่มเช่นเดียวกันบอร์นมัธเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันโดยที่บอร์นมัธตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางมีสิบสี่คะแนนส่วนทางทีมเยือนเอฟเวอร์ตันนั้นอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางมีสิบสามคะแนนต้องเรียกได้ว่า ใครชนะนี่มีพลิกครับมีพลิกคู่นี้ เรามาดูที่สถิติการเจอกันของทั้งคู่สิบนัดรวมทุกรายการครับบอร์นมัธเอาชนะไปได้ห้านัดเสมอกันหนึ่งนัดและเป็นเอฟเวอร์ตันที่ชนะไปได้สี่นัดแล้วมาต่อที่ฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านบอร์นมัธกันชนะไปสามนัดเสมอสามนัดและแพ้ไปสี่นัดส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทีมเยือนเอฟเวอร์ตันนั้นชนะไปสามนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปห้านัดแล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเตะของฝั่งเจ้าบ้านกันครับบอร์นมัธของกุนซือรักษาการอย่างแกรี่โอนิลเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันสี่ประตูต่อหนึ่งในลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะจะไม่สามารถใช้งานคริสเมเฟมปราการหลังที่ติดโทษแบนครับเนื่องจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าเช่นเดียวกับเนโต้ลอยเคลลี่และเควินบลูคสามแข้งที่อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวคาดว่าวันนี้โอนิลน่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีโดมินิกโซลันเก้และคิฟเฟอร์มัวควงคู่ในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับแล้วก็ใช้ลูอิสคุกกับเจมเฟอร์สันเลอมาคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางส่วนทางทีมเยือนเอเวอร์ตันของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งบุกไปพ่ายเละเทะให้กับบอร์นมัธครับหนึ่งประตูต่อสี่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกลีกครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ก็จะไม่มีชื่อของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินแล้วก็แอนดรอส ทาวเซนสองแข้งที่อยู่ระหว่างพักฟื้นทั้งคู่คาดว่าวันนี้แลมพาร์ดน่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีดามารายเก นีออนโมเป และทางไวท์แม็กนิวเป็นสามประสานในแดนหน้าแล้วก็ใช้เจมส์กลาเนอร์ครับคอยปักหลักคุมเชิงในแดนกลางราคาบอลคู่นี้อยู่ที่ราคาเสมอครับ ทางโกเล้งมองว่าแค้นนี้ต้องชำระ นัดที่ผ่านมาเพิ่งพ่ายให้กับเจ้าบ้านมา นัดนี้ขอใช้โอกาสเอาคืน อยู่รองเอฟเวอร์ตันนัดนี้กลับมาแน่ ส่วนคู่สุดท้ายจะเป็นคู่ วี ไอ พี ของทางโกเล้งจะเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง นิวคาสเซิลเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี โดยที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ สาม ของตารางครับมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนทางทีมเยือนเชลซีอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน แล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ สิบ นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการ นิวคาสเซิลเอาชนะไปได้ สอง นัด และเป็นฝั่งเชลซีที่เอาชนะไปได้ แปด นัด มาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านนิวกัน ชนะไปได้ หก เสมอ สี่ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ สิบ นัดหลังสุด ส่วนฟอร์มเชลซีครับ สิบ นัดหลังสุด ชนะไป ห้า เสมอ สอง และแพ้ไป สาม มาต่อที่ความพร้อมก่อนเตะครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวจะไม่มีชื่อของเอมิลคลาฟแล้วก็พอลดัมเมตประกันหลังอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้า แล้วก็ทางไลอันเฟเซอร์ผู้เล่นทางด้านปีกนะครับ แล้วก็แมตต์ลิชชี่กองกลางที่มีอาการบาดเจ็บ คาดว่าวันนี้น่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม เตรียมจัดหนักจัดเต็ม โดย สามประสานแดนหน้าก็จะมีมิเกลอาเมลอนที่ยิงมาแล้ว สี่ ประตูครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเดือนนี้นะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆ แล้วก็ทางด้านคอลัมวิลสัน แล้วก็เจคอบเมอร์ฟี่ครับ ส่วนทางทีมเยือนเชลซีของกุนซือเกแฮมพอตเตอร์จะไม่มีชื่อของเอ็นโกโลกองเต้ แล้วก็โฟเฟน่า แล้วก็ทางด้านของเกปาเบนชีเวลแบ็กซ้ายและลิสเจมแบ็กขวาที่มีอาการบาดเจ็บ คาดว่าวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้เล่นอย่างลาฮิมสเตอร์ลิง เมสันเมาส์ และทางปิแอร์อัลบาเมยอง ราคาบอลคู่นี้จะอยู่ที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อเชลซีที่ราคาปอปอทางโกเล้งมองว่านิวคาสเซิลฟอร์มร้อนแรงมากครับช่วงนี้ ซึ่งต่างจากทีมเยือนที่แผ่วแผ่วไป เชื่อว่านัดนี้นิวคาสเซิลน่าจะมีแต้มในบ้านแน่นอน เพื่ออยู่อันดับ สาม ของตารางต่อไป นัดนี้อยู่ต่อนิวคาสเซิลมีทีเด็ดแน่นอนครับ แล้วมาสรุปกัน ห้า คู่นะครับผม ที่ได้ทำการวิเคราะห์มาวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เบรนท์ฟอร์ดเลือกเชียร์ทีมเบรนท์ฟอร์ดไปที่ราคารอง สอง ลูกครึ่งลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันเลือกเชียร์ทีมเซาท์แฮมป์ตันไปที่ราคารอง ลูกครึ่งควบสองเวสต์แฮมเลสเตอร์เลือกเชียร์ทีมเวสต์แฮมไปที่ราคาต่อปปบอร์นมัธเอเวอร์ตันเลือกเชียร์ทีมเอเวอร์ตันไปที่ราคาเสมอ ส่วนคู่ เอ็ม วี พี ของเรานั้นนิวคาสเซิลเชลซีเลือกเชียร์ทีมนิวคาสเซิลไปที่ราคาต่อปปสำหรับวันนี้เรามาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางโกเล้งในการทำคลิปในวันหลังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ